สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องป้องป้ายเนาะ
จากน้อย
สามเคย
มือมันมา
เอ้ยสองเคย
จะแม่นน้อยเลยแม่มันมาประมาณ
มาแต่คุจิโร่ให้
น้อยเลย
เอื้อยใหญ่ใจดีเฮาเนาะ
จะงอกเนาะ
อืม
โอ้ย
อ่า
สามเคยมาตะคุจิหลอดจะสิเริ่มล่อรุ่น
เอาเยอะๆ
สิได้จัก10จัก20พี่น้อง
สองเคยแม่ เคยที่สามเลี้ยงหมู
สองเคย
ตามเคยแม่
สามโตแล้วนับลง
ห้องน้ำห้องงานเคยหลายก่อนบ่
อีร้อยมึงไหลไก่นี้เนี่ยเลยมันเต้นไปดิไก่กินเลยนี่
ขาดทุนนะลอย
อะไรไก่ไปอีกก่อน
อีแม่จนส่วนเอามาคุจิโร่พี่น้องเอ้ยได้ยินว่า
สี่
พี่สาวคนสวยเฮาว่าโตให้โตละ5 บาทน่ะเด้
ตัว5 บาทว่าสิ
แม่ก็อยากไปพ่อแม่พี่ เพียวจ๋า
ก็ว่าสิออกไปชวนผัวมาหากลได้บ่ได้จักสิบจักสาม
เออ
คือได้ยินราคาคือว่าพ่อพังโต
ได้ ได้บักหลังมันพูดกี่หลอกเก่ง
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมามาเอาน้องมา อย่าไปไหนมาลงทางเดียวอัน
ว่าสิออกมาช่วยหลังไปคุดว่า สองคนสิบ่ได้บ่เลาะอีนี่คิดว่า
โอ้ย
ผู้ผัวว่า
แม่นเลยผัวจิหลอกเพิ่นเริ่มลายได้
เนี่ย เออเอาใส่ให้
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นถามเฮาเนาะเมื่อวานนี่
โดย
บ่ได้คุยนำกันตั้งแต่อีพ่อเสียผู้ใด บ่มีเวลาแล้วก็
ลงเลย
โทรมาอี สาวเอื้อยว่าจะไผโทรหา อาเทนว่าซั่นอะ ชื่ออลิสาอลิสาว่าซั่นเฮาคิดว่าน้องน้ำ ก็เลยโทรกลับฮัลโหลน้องนอนจ๋าเพิ่นว่า
มาต้องไปใกล้น้องเขานี่
พี่อย่าเห็นในสองเคยได้เห็ดเยอะเพิ่นว่าอยากจะสั่ง <coughs> ขายยังไงแล้วก็จิงจิบจิรอนำเพิ่นว่า เลยว่าเขาเจ้าขายตัวละบาทพี่งั้นพี่ให้ตัวละ5 บาทเลยว่าซั่น คือแม่
โอ้
เอา
สอง
นี่
เสร็จ
เฮ้ยไม่ใช่นะ
สาม สี่ ห้าหก
เนี่ยเอ้ยดับได้ใจเดินลงเนี่ยนี่มาซนกัน
บ่นับ 7 8
น้ำของไอโน่บ่ได้แม่
เจ้าของไพ่ทางนับตัวนี้ถ้ากระแปะ
สิหาไปเลยหยุดนะคะว่าเอากันชนกัน
จากกระตินนับในใจให้มัน
อยากลง เออไงอ่ะใจใครมันเออนั่นนะไม่ยังไหม
เนี่ยเอามาในนั่นนะ
โอ้ผูไก่
บ้า
ไก่ก็เลย
เอาเนี่ยมาอีกเฮ้ยเนี่ยมาติดเนี่ย
ไก่กับพ่อม
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ
ไก่เอ้ยบัดข่อยใส่ยังกินขี่มัน
เตรียม เสียบ
นับของโตโน่ก่อน โตโน่แล้วก็คูณให้คุณป้าเพิ่น บ่เป็นหยังนับใส่ของพ่อน้องเท็นโลด ว้ายเฮ้ย มันก็มาไปจากอันนี้เข้า หำ หำ น้อย พามันไปเอาถังอยู่หลังบ้านบ่ไป ไปเอาถังประเทศในอยู่หลังบ้านไป อีแม่ บักบูแม่ ทำขับขาน่ะ <coughs> ทั้งซีได้ร้อยได้เตียงน่ะ <coughs> ก็จะนำในใจเลยพี่น้องก็จะยันลง เคยหลายสิบ่ได้หอดซอง มาเด้อมาเด้อ
ประมาณ หอยบ่200
มาลงมา มา
เอาไปแลกมาเดียว
มามา มามา มาเล่นพี่ เดี๋ยวเบียดมาแล้วมันไม่ไปเห็นแล้วขนาด มามามาลูก
ได้อยู่200เองก็ได้100ไม่ใหญ่ได้เท่าไหร่แหละ
อะไร80
โอ้ไม่ใหญ่กระดับไว้นี่เนาะ
เอ็ด
อย่าทำเนาะ83เนาะ
100
แล้วก็ได้100ตัว
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อจ้า ดีกับ ได้นมน้องก้อนลังหนึ่งเนาะ
พอน้องเท็นก็ พอได้ค่าเบี้ยนางนั่นล่ะพี่เอ้ย
ก็ได้ค่านมค่าแพมเพิร์สลูก ค่าขนมนะฮะนี่แหละเนาะ
ค่ะ ค่าเบี้ยค่ายาสูบเธอและคันได้หลายก็ ให้ลูกนำแล้วพอน้องเท็นก็ได้
น้องเลยลูก
พอสิได้หลายแล้ว
น้องเนี่ย เออให้มันเล่นดีไซน์แหละมันยังอยู่เลย
คืองวดที่แล้ว
ร้อยแล้วไง
พอดีเต็มร้อย
ยังไรอยู่
บ่อยู่ว่า20 30เลย
เออมันก็เก่งอยู่
บางงวดที่แล้วผู้ใหญ่ใจะดีให้มา1,200โอนไปให้ลูก1,300เบิดบ่ได้ใช้จักบาทเฮา <coughs> เฮ็ดปวกเพิ่นก็สิเอาหลาย ได้2-3โลพู้นแหล้ว ได้ประมาณ2โลเฮ็ดปวกก็ได้ เอาในตู้ให้เราก็ เว้าถึงพี่เพียวมัน อัน คันแม่นหนูบ่ย้านมันแบบค่าส่งแพงนี่ สิส่งให้ก่อนเลยพี่เพียวจ๋า
ครับ
นี่ค่าส่งน่ะ โพดโพเกือบพัน
24 26
นับจิหล่อขายให้พี่สาวเพิ่นสวยพี่น้องทางเมืองนอกเพิ่นสั่งโตละ5บาทพู้น เพิ่นให้โตละ5บาท จังว่าอีแม่สอนเฮามาหาเอาพี่เพียวจ้า
ได้127โต
<coughs> เดี๋ยวจะถ่ายรูปน้องชายไปให้เบิ่งเด้อมื้อนี้นะ พ่อน้องมอด จำหูจำได้อยู่บ่
ของนี่เนี่ยใน127ต้นเด้อ
น้องโน่
โดย
เดี๋ยวจะให้
27โต
ตัวโน่ได้127ตัวได้127ตัว น้อยน้อยเพิ่มเข้ามาประเทศหนึ่งไหนไป จังเอาหนึ่งลูกไป ตักมาใส่ไว้นะ
200
เดี๋ยวช่องรอดอ่ะ
มานี่
นั่นมันเหลือเพื่อนบ่
เบิดแล้ว
ไปนะน้ำมันพอเทนบัดนี้
น้ำมันนะวะ
น้ำมันแน่เห็นบาทกันนะ
น้ำได้ไหมยาย
น้ำมันลูกเคยได้แม่
อยากลงเลยฮะนับไปกะ เดี๋ยวน้ำพอลอยแล้วหยุด พักสมอง
เคยล่ะเดี๋ยว200โตเด้อพี่เพียว
ประมาณ
อีแม่นับจะทางนอกน้ำกันพี่แม่
บ่
โดย
ทางนั้นได้เปล่าบ่
เป่าอยู่นับจะรถทางนั้นน่ะกะ เพราะเฮาสิใส่ขี้ร่วมกันอยู่แล้ว เต็นหาตัวโหนตัวหนึ่ง เห็นมาร้อยนะขู่นะ สะเล่าสะเล่าให้ป้าหน่อยเด้อให้มันใน
35
เคยล่ะได้255
36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51เป็นเอาบ่
รายใจนี้ยังลงเลย
52 55 56 58 59 61 62 63
แล้วมันละไก่เอาไงในพืชนี่นะ
64 80
80 81
บอกว่าบ่ต้องถ่ายคลิปไลฟ์ว่ะ
83 84
87ตัว พอน้องเท็น
88 89 90 93 97 98 99 30
กิโล
33 35
ไม่
49
มันสิขาด
ไปเราไปเทนไป
50 51 52
เดี๋ยวเอาอยู่หน้า
3
แพงก่อนสะ แพงก่อน
5
ถูหน้าก่อน
6
เอ้ยเด้อมินนี่นะได้มินพาให้น้องเห็นด้วยหาถูหน้านะ
59
เออมีแล้วก็บ่ต้องเอา
6 6 6 7 6 8
ของพ่อน้องเท็น
6 9 71
โอ้ยนี่ นี่คือจากเบิ่ง
71
มันอยากเบิ่งนะของ
72 73 74 75
ของเคยใหญ่
ยังบ่ได้ไปเลย
<laughs> สิเท่า200บ่พ่อน้องเท็นเอ้ยเจ้าน่ะ
78
93
3
สบายดีพี่น้องของข่อยได้เท่าไหร่
255
94
เมียสิบ่ได้พูดตื่มว่าจะมา200
อ่ะ
95
ไปอ่านนะคะ300
96
คันบ่มาก็ต้องสิได้อยู่เนาะ
120 126
เดี๋ยวซุน
เฮ้ยอย่าเฮ็ด
99
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ด
แล้วมันสิออกมาได้จังเบิ่งมาได้จังเบิ่ง
ของมันน้อย
มีผัด 19 เจ้า นั่นน่ะมันยังสี่พวกอะไรมัน
พี่น้องพ่อน้องเท็นเนี่ย220ตัว เคยละนะแล้ว255เนาะ อีก20ตัวน่ะแถมเพิ่น
แม่ก็รู้หน่อยแต่
เอาละ200ตัวพอ ป้าดตัวไปเลย
500
รวมเมสเซจนี่เอ้ยอีแม่เท่าไหร่ก็
จ้าแล้วลูก
ของพอชิ้นได้หลายได้
255
255
255นี่227
227พี่น้องป่องปลาย
มันก็เป็น500เนาะ บ่ฮอด500เนาะ
600
บ่ฮอดหกดอก ของพอชิ้นก็จะมีแต่
255
นี่มีแต่ร้อย
และรวมเบิดมันไง
หม้อนี่ก็เซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะ อยู่ดีแม่งก็สกุสกุลขอบคุณพี่คนสวยละลายเด้ออยู่ทางเมืองนอกเนาะที่ให้น้องทรายน้องเคยตัวละ5 บาท
คุณพี่ละลายเด้อจ้าพอได้ค่านมร้านเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
พอได้ค่านม
เออกินเก่งขนาด
อยู่ดีเพียงเบิร์ดสุขุสุคนพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดี
พอกันใหม่พี่น้อง
ขอบคุณที่แม่สอนอะไรคือกันมานับจิหล่อให้ลูก <laughs>
มีไอ้ซ้อนบ่ได้ประกวดนะเป็นคนหนักพี่น้อง
แมนไปเลยเด้อสบายด
<laughs> โดย
ี